สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามาทำชาจากใบหม่อนเรานะครับ ก็เป็นต้นหม่อนนะครับที่ผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ ประโยชน์ของเขาก็มีมากมายนะครับ อย่างเช่นช่วยอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็ เบาหวานนะครับ หลายอย่างครับ ความดันโลหิตเยอะแยะนะครับ ถ้าเรา จะ หาประโยชน์ของเขานะครับ ก็ เป็นการทำใบชาที่เราเอาไว้ชงดื่มเรานะครับ ก็จะชงเช้าเย็นนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะเก็บใบที่ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอาแก่มากครับ เราก็ จะนับจากปลายยอดนะครับ เอาใบที่5ที่6นะครับ อย่างเช่น2ใบนี้นะครับ เราก็จะเก็บมานะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเก็บมานะครับ เราก็จะทำการตัด ส่วนตรงก้านเขาออกทิ้งเลยนะครับ ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ส่วนตรงก้านเขานะครับ นะครับ แล้วก็ให้เหลือแต่ใบนะครับ ครับ ก็เหลือแต่ใบแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ ซอยนะครับ เป็น ซอยไปลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ จะนำไปล้างนะครับ เราจะล้างสัก2น้ำ3น้ำก็ได้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราหั่น เรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปล้างน้ำ2-3น้ำครับ จากนั้นเราก็เอามาผึ่งให้แห้งนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปใส่กระทะคั่วนะครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ทำการเปิดไฟนะครับ เพื่อคั่วให้ ใบหม่อนเรานะครับ สุกนะครับ ก็เวลาเปิดไฟครับ เอาไฟอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงไปนะครับ ก็จะทำให้ ชาใบหม่อนเรา ไหม้นะครับ เราก็จะคั่วให้จนเขาสุกนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่ากลิ่นหอมของเขานะครับ ก็ เริ่มหอมแล้วนะครับ ก็โดนความร้อนไป ก็จะเห็นว่าใบหม่อนนะครับ ชาใบหม่อนเราตอนนี้ก็เริ่ม จะแห้งนะครับ หรือจะสุกแล้วนะครับ เราก็จะทำการคั่วไปจนใบเขาแห้งนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็คั่วจน ชาใบหม่อนเราสุกได้ที่นะครับ แค่นี้นะครับ ครับ ก็จะเห็นว่าใบแห้งนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถ ทำทีนึงเก็บไว้ ชงดื่มได้หลายๆวันก็ได้นะครับ ทำเยอะๆนะครับ ตอนนี้ผมเก็บมาก็ประมาณ 10 ใบ 10 กว่าใบนะครับ เราก็สามารถเก็บใส่กระปุกไว้นะครับ ไว้ชงหลายๆรอบนะครับ เก็บใส่กระปุกไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับ ก็สามารถทำทีละเยอะๆนะครับ เก็บใส่กระปุกนะครับ ไว้ชง หลายๆรอบหลายๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการชงกันเลยนะครับ วิธีการชงนะครับ 1 แก้วเราก็จะใช้ ชาจากใบหม่อนเราประมาณ 1 ช้อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่น้ำมาแล้วครับ ก็จะเห็นว่าน้ำจะออกเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีชานะครับ ก็วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถทำเองได้นะครับ เราปลูกเองนะครับ แล้วก็กินเองนะครับปลอดสารแน่นอนนะครับ แล้วก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านได้ทำนะครับ เพราะว่าประโยชน์เขาเยอะเหลือเกินนะครับ เราจะทำการดื่มแบบนี้เลยหรือว่าจะปรุงรสนะครับด้วย มะนาวนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของเรานะครับ แล้วก็อาจจะบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติ ก็ขั้นตอนไม่ยากนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ก็เป็นน้ำชาจาก ใบ ต้นหม่อนเรานะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปอ่านหาอ่านได้นะครับ ตาม Google นะครับ เพราะว่าประโยชน์เขา เยอะมากนะครับ ก็จะให้ผมบรรยายก็คงจะบรรยายไม่หมดนะครับ แล้วก็วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากครับง่ายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ